ชื่อหนึ่งครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากฟักห้วยครับ
วันนี้ประทับใจยังไงครับที่มาซื้อรถที่นี่
ก็ใช้ดีครับ ใหม่สวยด้วยครับ
พนักงานบริการเป็นยังไงครับพี่
ดีครับดีมาก
ฝากถึงคนที่อยากได้รถนิดนึงครับพี่
ก็อยากได้รถสวยรถใหม่ก็มาที่ สมชายนะครับรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย